ไม่รู้ว่าถอดอะไร
ขอร้องก่อนได้ไหม ขอร้องเร็วเร็ว
สวัสดีครับ ตอนนี้คือลุงพระกรรมนะครับนี่ไง
เอาไม่ได้ลงไปเล่นน้ำเนี่ย